สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องเลย ส่วนรุ่นนี้ก็กำลังมาเป็นรุ่นหลังครับผม รุ่นนี้ถือว่าเหลือเพิ่นหน่วยเดียวครับผมสุกยังสวยงามเลยเดียวๆเลยสำหรับต้นนี้ครับผมส่วนรุ่นต่อไปบ่ต้องนับว่ามีจำนวนเท่าใด สวัสดีครับนิพนธ์อุบล Channel ครับผม เช้าวันจันทร์นี้ขอให้เป็นข่าวดีครับผมขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเนาะ สำหรับ เรื่องราว ทั้งตะเข็บชายแดนครับผมมื้อนี้ก็ถือว่า บ่ได้ยินเสียงดังเสียงต่างๆเงียบสงบดีครับผมในรอบ4 มื้อ 5 มื้อมื้อนี้มื้อที่5นี่ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ บ่ได้ยินเสียงครับผมปกติก็ถือว่าได้ยินอยู่ตลอดเนาะครับแน่น หูแน่นหน้าอกตลอดครับผม ก็ถือว่า อาจจะเป็น สิ่งดีๆทุกอย่างกลับมามีความสุขใช้ชีวิตประจำวันกลับไปอยู่บ้านขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ ให้มันเป็นสงบสุข คือเก่าเนาะครับเนาะ มาเว้าเรื่องมะละกอต่อบัดนี้ นี่ก็กำลังเหิมครับผม ต้นนี้เหิมแบบหลายเลย แต่ว่าหน่วยบนเพิ่นก็คือเปลี่ยนรูปร่างครับผมหน่วยล่างนี่คือเป็นหน่วยยาวๆบัดหน่วยบนคือเริ่มเป็นกลมๆคือกันนะบัดนี้ เป็นเริ่มกลมๆคือต้นนั่นนะครับผมนี่รูปร่างเริ่มคือกลับมาคือกันบัดนี้ ก็ว่ากันไปเนาะครับตอนนี้ก็ หน่วย6 ลูกนะครับผมที่เหิมเฉพาะต้นนี้เนาะ เฉพาะต้นนี้6 ลูกครับผม ส่วนทัดๆขึ้นไปเพิ่นก็กำลัง ออกลูกออกหลานมากครับผม เหิม6 ลูกครับผมบักฮวงต้นนี้สำหรับกินสุกครับผม ต้นนี้กินสุก ต้นนั้นก็กินสุกครับผม นี่ก็ สุก1 ลูกแล้วคือกันครับผมก็สิได้เก็บ ลูกนี่กับลูกพูนแล้วครับผม ลูกนี่ก็สิได้กินมื้ออื่นเนาะ เก็บมาแล้วก็ไปกรีดยางออกข้างๆแล้วก็ มื้ออื่นพุ่นละครับผมสิได้กินลูกนี่ส่วนลูกนี่กำลังเหิมครับผมนี่ ตึงๆขึ้นมาแล้วกำลังเหิมส่วนลูกหลานเพิ่นก็อยู่ข้างบนครับผมกำลังตามกันมา นี่ก็คือมะละกอกินสุกอีกต้นหนึ่งครับผม ส่วนต้นนี้นี่นะครับผม ต้นนี้มะละกอตำครับผม มะละกอตำเด้อนี่ ต้นเล็กๆ แต่ว่าผลนี่บ่เล็กครับผม เนื้อแน่น นี่แหละครับผม เป็นมะละกอที่ตำแซ่บครับผม ลำต้นเล็กๆ ต้นนี้ถือว่าคุ้มแฮงครับผม ต้นคุ้มทุกต้น แต่ว่าต้นนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันน้อยๆ <laughs> ปลูกคราวเดียวมันเป็นหน่วยเลยครับผม ปลูกได้เดือน 2 เดือนออกดอกเป็นหน่วยเลย เบิ่งติล่ะ ต้นเพิ่นน้อยๆ หนึ่งครับผม เบิ่งติล่ะพุ้นนะ สุดยอดครับผม ขอบคุณครับผม